ตอนนี้มีความคืบหน้านะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับมีการโจมตีด้วยระเบิดที่อิหร่านและมีผู้เสียชีวิตเกือบ100คนครับล่าสุดครับกลุ่มรัฐอิสลามหรือกลุ่ม IS นั้นอ้างความรับผิดชอบในวันพฤหัสบดีต่อเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับที่มีการระเบิด 2 ครั้งในอิหร่านและมีผู้เสียชีวิตเกือบ 100 รายขณะที่ผู้คนนั้นกำลังร่วมงานรำลึกผู้นำทหารที่ถูกโดรนสหรัฐสังหารเมื่อ 3 ปีก่อนครับ ในแถลงการบนแพลตฟอร์ม Telegram ผ่านสื่อพันธมิตรกลุ่ม IS ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามนิกายซุนนีกล่าวว่าสมาชิก IS 2 รายจุดชนวนระเบิดที่ติดอยู่กับเข็มขัดเมื่อวันพุธท่ามกลางฝูงชนที่ร่วมงานรำลึกนายพลกาเซม สุไลมานีของอิหร่านที่ถูกสังหารในอิรักเมื่อปี 2020 นะครับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่งานครบรอบ 3 ปีของการเสียชีวิตของนายพลสุไลมานี บริเวณสถานที่ฝังศพที่เมืองเคอร์มานทางตะวันออกเฉียงใต้ของอิหร่าน ผู้นำอิหร่านอายาโตลาคามินีและรองประธานาธิบดีอันดับหนึ่งโมฮัมหมัดมุกแบร์ต่างออกมากล่าวประณามและระบุว่าจะแก้แค้นผู้ก่อเหตุนะครับ รองประธานาธิบดีมุกแบร์กล่าวกับผู้สื่อข่าวที่เมืองเคอร์มานว่าการตอบโต้ที่รุนแรงยิ่งจากน้ำมือของทหารของสุไลมานีจะถูกส่งไปยังผู้กระทำผิดครั้งนี้ ก่อนหน้านี้นะครับแหล่งข่าวรายหนึ่งที่ไม่ประสงค์จะออกนามบอกกับสื่อ IRNA ของรัฐบาลอิหร่านว่าระเบิดที่เกิดขึ้นที่สุสานที่เมืองเคอร์มานซึ่งเป็นบ้านเกิดของนายพลสุไลมานีนั้นเป็นผลของการก่อเหตุโดยมือระเบิดพลีชีพ ด้านคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติกล่าวประณามเมื่อวันพุธว่าการโจมตีครั้งนี้เป็นการก่อวินาศกรรมที่ขี้ขลาดและส่งสารแสดงความเสียใจต่อญาติและของผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตและต่อรัฐบาลอิหร่านนะครับ ทางการอิหร่านเรียกร้องให้มีการประท้วงครั้งใหญ่ในวันศุกร์ซึ่งเป็นวันที่จะมีพิธีศพกับผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ระเบิด ทั้งนี้กลุ่ม IS เคยอ้างความรับผิดชอบต่อการโจมตีเมื่อปี 2022 ที่ศาสนสถานนิกายชีอะในอิหร่านซึ่งครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิต 15 คนนะครับและเมื่อย้อนกลับไปเมื่อปี 2017 กลุ่ม IS อ้างว่าอยู่เบื้องหลังเหตุที่มือระเบิดโจมตีรัฐสภาอิหร่านและสุสานอโยตลารูโฮลาโคไมนีผู้ก่อตั้งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านนะครับ